ก็แบบเห่อลูกมาก
ใช่ใช่ก็ ก็ชายคนหญิงคนก็ก็ครบตามที่ที่เราต้องการแล้วก็วางแผนครอบครัวไว้นะครับก็ถือว่าโชคดีครับตอนนี้ตอนเช้าก็เลยกลายเป็นว่าตื่นเช้าทุกวันมารอลูกตื่นแล้วก็ต้องอุ้มตอนเช้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอไปทำงานละกลับมาก็เดี๋ยวเผื่อเขาหลับก่อนอะไรเงี้ยครับส่วนกลางคืนถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานหรือถ่ายรายการก็ต้องเล่านิทานก่อนนอนกลายกลายเป็นว่ากลายเป็นว่านี่น่าจะเป็นกิจวัตรหลักของเราไปแล้วครับซึ่งเรามีความสุขด้วยแล้วก็ดีใจด้วยที่ลูกรู้สึกว่าป๊าป๊าต้องทำอย่างนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องที่มีความสุขมากๆครับ
เรียกว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยใช่ไหมครับพี่กันตอนนี้
ครับ โอ้นี่ก็ไม่รู้แต่แต่แต่สำหรับผมกับคุณพลอยก็ถือว่ามีความสุขที่สุดแล้วครับใช่
ชีวิตเราเปลี่ยน
ของการดูแลลูกลูกชายลูกสาว
ครับ
เวลาเรา
มันต่างกันไหมอะ
มันต่างกันเยอะ
อ่าต่างกันไม่เยอะครับแต่ว่าในในเรื่องของ การเล่นอะไรเงี้ยอาจจะต้องเบามือหน่อยเท่านั้นเองเพราะตอนนี้เจ้าพร้อมเขาจะสองขวบในวันวันเร็วๆนี้วันแล้วนะฮะก็ก็เริ่มมันแล้วเขาเริ่มมันในการวิ่งเล่นแล้วแต่เจ้าเจ้าพราวนี่ยังเดินไม่ได้แต่ว่าผมเชื่อว่าพราวน่าจะเร็วเนื่องจากว่าพอเขามีพี่แล้วอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องพยายามตามพี่ให้ทันตอนตอนนี้ก็กินเก่งก็พยายามจะชันคอแล้วพยายามจะคลานแล้วอะไรเงี้ยครับ
พร้อมเขามีหมั่นหมั่นไส้น้องมันเขามีหมั่นไส้น้องแล้วบางทีแบบ
มันเที่ยวมันเที่ยว
มีมีนิดหน่อยมีนิดหน่อยตอนตอนแรกๆจะไม่เล่นไม่กล้าเล่นด้วยคืออันนี้เป็นเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ต้องต้องทำการบ้านกันอย่างดีเลยเพราะว่าไม่งั้นคนแรกจะรู้สึกว่าถูกแย่งความรักหรือว่าถูกแย่ง attention ไปอะไรเงี้ยครับเอ่อก็พยายามศึกษาข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ปรึกษาแพทย์ปรึกษาเรื่องของจิตวิทยาการเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาปรับใช้เนื่องจากว่าในแต่ละครอบครัวคงไม่เหมือนกันก็พยายามทำให้เขารู้สึกว่านี่คือส่วนหนึ่งที่ที่แบบทำให้เขาได้รับคำชมหมายถึงน้องพร้อมนะครับในการช่วยดูน้องด้วยเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นว่าประสบความสำเร็จครับก็ป้อนนมน้องได้แล้วคอยแบบมันเล่นกับน้องให้ได้แล้วอะไรเงี้ยครับคงไม่มีใครรู้สึกว่าถูกอยากถูกแย่งไปอะไรประมาณนี้ครับในในเมื่อเมื่อก่อนทุกคนในบ้านก็จะมาหาน้องพร้อมหมดอยู่สมมติพอมีน้องพราวมาแล้วทุกคนในบ้านไม่มาหาเขาเหมือนเดิมผมว่าเป็นใครก็ต้องรู้สึกแบบทำไมอะอะไรยังไงครับก็พยายามให้พยายามให้ไม่ขาดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดสำหรับสำหรับลูกทั้งสองคนครับ
ไลฟ์สไตล์
จะไม่ทำให้ลูกเป็นไข่ในหินเลยประมาณนี้ครับล้มก็บอกอ่ะถ้าล้มก็คือจริงๆไม่ได้ผิดที่พื้นเดินชนโต๊ะไม่ได้ผิดที่โต๊ะผิดที่เราผิดที่เราเออแปลว่าเราต้องระวังใช่ไหมเพราะว่าถ้าล้มแล้วคุณเจ็บก็คือพยายามสอนเขาไปเพราะว่าณตอนนี้คือแปลว่าสมองเขาเปิดประสาทสัมผัสในตอนที่มันเกิดอะไรขึ้นมาไงครับเราก็เลยต้องพยายามป้อนข้อมูลที่มันถูกต้องไม่ให้เขาโทษคนอื่นไม่ให้เขาเป็นเด็กเห็นแก่ตัวให้รู้จักแชร์ริ่งอะไรเงี้ยครับหรือเวลาน้องพร้อมแบ่งขนมให้น้องพราวหรือป้อนนมเราก็ต้องชมเขาว่าอันเนี้ยเท่ากับดีนะหรือว่าเวลาที่เขาทำอะไรไม่ดีเราต้องไม่ว่าเราต้องบอกเขาว่าทำอีกแบบหนึ่งดีกว่าไหมแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับจริงๆมันเหมือนการฝึกพ่อแม่ไปในตัวนะคือไม่ได้เหมือนฝึกลูกสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนฝึกเราให้เราใจเย็นลงด้วยมีเหตุผลมากขึ้นด้วยแล้วก็คิดในอีกมุมหนึ่งด้วยอะไรประมาณนี้ครับ เวลาพูดแล้วผมว่าเขาเข้าใจแล้วก็พยายามจะพยายามจะเปิดในการรับฟังแต่เราก็พยายามทำทุกอย่างให้มัน ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาเป็นอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าเขาทำดีเราก็ชมถ้าทำไม่ดีเราก็บอกเอ้ยอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยแล้วผมว่าเขารับรู้เพราะว่าวัยนี้น่าจะเป็นวัยที่น่าจะสอนได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับเออใจใจฟูมากๆมากมากๆแหละไม่ไม่ไม่รู้ต้องใช้คำไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ในฐานะคนเป็นพ่อแหละเนาะมันก็ดีใจที่ลูกเขามีมีความสุขกับการได้ดูแลคนต้องใช้คำนี้ดีกว่าคืออย่างบางคนรู้สึกว่าเป็นการดูแลคนอาจจะเป็นภาระหรือเป็นหน้าที่แต่ผมว่าเขามีความสุขกับการได้ดูแลน้องอะไรเงี้ยเราเลยพยายามทำให้เขา appreciate ด้วยว่าคุณดูแลน้องเฮ้ยเยี่ยมเลยน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยครับป๊าป๊ายังดูแลหนูเลยเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามทำให้มันปุถุชนที่สุดครับพยายามจะไม่ spoil คือพยายามจะให้ให้รู้จักทุกอย่างให้รู้จักแบบทั้งทั้งบวกและลบแล้วค่อยๆสอนเขาไปครับว่าว่าโลกเรามันมีแบบนี้นะมันไม่ได้แบบ โหบวกไปหมดหรือว่าออกนอกบ้านเราแล้วงงว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคือทำให้เขารู้สึกว่านี่คือโลกปัจจุบันเรานี่แหละแต่เราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขยังไงครับ
ณวันนี้ยังเจอชาวเน็ตช่วยเลี้ยงอยู่ไหมครับ
เออไม่ค่อยแล้วครับไม่ค่อยผมผมว่าอาจจะผมก็พยายามเลี้ยงให้ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ให้เราก็จะเลือกในการลงรูปที่มันน่ารักน่ารักธรรมดาให้ให้เขาชื่นชมก็พอหรือว่าในสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรา เราเชื่อว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ยครับแล้วก็ผ่านการพินิจพิเคราะห์ผ่านการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญจริงๆมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าก็น่าจะถูกต้องสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งอาจจะมีบางอย่างที่เรามองข้ามแต่ผมก็รับฟังครับถือเป็นข้อดีด้วยเวลาที่เขา เอ่อสมมุติว่าช่วยเลี้ยงอะไรมาเราก็จะได้เอ๊ะด้วยว่าเอ๊ะ เออถูกยังวะหรือว่าต้องไปทำยังไงวะผมว่าจริงๆเป็นข้อดีก็ขอบคุณด้วยละกันครับลูกใครใครก็รักเนาะลองลองคิดว่ามีคนมาว่าลูกคุณเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าไม่มีใคร happy หรอกถ้าถ้าสอยได้ก็สอยอะถูกถูกไหมไม่ผมเชื่อว่ามันมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะณตอนนั้นที่แบบเฮ้ยว่าลูกฉันได้ยังไงพ่อแม่เป็นทุกคนเป็น instinct ของมนุษย์เลยผมเชื่อว่าแค่ใจเขาใจเราอะครับไม่มีใครอยากให้คุณไปว่าลูกของเขาว่าไม่ดีลูกคนอื่นน่ารักกว่าทำไมทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะผมว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละครอบครัวแล้วก็ทุกทุกคนน่าจะพยายามทำให้ลูกของตัวเองมีความสุขที่สุดอยู่แล้วครับ
moment บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้ตอนตอนนี้ยังไม่ได้ฮะตอนนี้ยังไม่ได้เนื่องจากว่าเจ้าเจ้าพราวยังยังเล็กอยู่ยังต้องยังต้องเอาหมาม้าก่อนใช่ครับเขายังฟีดนมอยู่ยังอะไรเงี้ยครับแล้วก็หมาม้าก็เหนื่อยมากเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามจะยกกันไปทั้งครอบครัวแต่ว่าณตอนนี้ครับผมยังไม่ให้น้องพราวออกจากบ้านเนื่องจากว่าโดยภูมิคุ้มกันของเขาครับยังไม่ได้มีมากพอเพราะตอนนี้เขาสามเดือนนิดๆเองอยากให้รอสักหกเดือนก่อนแต่ก็อีแม่เขาวางแผนไว้แล้วว่าปีนี้ไปไหนบ้างเขาจองตรงจองตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เขา มีพอแล้วฮะสองคนพอพี่ตูพอแล้ว
คือยืนยันเลยว่าขอจบแค่นี้
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว ครับ ว่าจะแล้วฮะว่าจะแล้วใช่ใช่ใช่เพราะยังชอบการปฏิบัติการกระบวนการผลิตอยู่แต่ว่าแต่เราแค่ไม่อยากได้ผลผลิตเท่านั้นเองใช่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 เดี๋ยวก็ต้องดูสายพาน ก็เดี๋ยวต้องคุยกันเดี๋ยวต้องคุยกันแต่คือผมผมก็ไม่ติดอะไรอยู่แล้วคือผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วไงครับผมว่า
ยังอยู่ใน process ในการพูดคุยกับพี่พลอยอยู่
เอ่อตอนนี้ไม่ได้พูดคุยครับอยู่ใน process การปฏิบัติ <laughs> อะไรอะโยนอะไรมาเนี่ยครับโยนอะไรมา เออไม่ก็ก็คือเป็นการพูดคุยกันแต่แต่คุยกันทั้งสองคนแล้วครับว่าชายหนึ่งหญิงหนึ่งเพียงพอกำกำลังอบอุ่นและมีความสุขไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรือว่ามากเกินไปอะไรเงี้ยครับ ครับ โอเคครับขอบคุณครับ